สื่อเผยว่าโจลาปอต้าเขาอึ้งนะค่าตัวของแรดฟอร์ดสุดถูกนะครับ The Mirror ครับสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานบอกว่าโจลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนารู้สึกอึ้งกับค่าตัวของมาคัสแรดฟอร์ดที่ถูกกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ เจ้าบดุมบาซ่าเนาะตัดสินใจยืมตัวแรดฟอร์ดมาร่วมทีมในซีซั่นนี้หลังจากที่นักเตะกลายเป็นส่วนเกินในทีมของรูเบนอโมริมครับโดยลงเล่นครั้งล่าสุดให้กับสโมสรต้องย้อนไปเมื่อเดือนธันวาคม 2024 เลยที่ลงเล่นกับแมนยูนะครับ หลังทำได้2ประตูกับ4แอสซิสต์จาก9เกมให้กับทางบาซ่านะครับแหล่งข่าวก็อ้างกับเดอะมิเรอร์บอกว่าทางโจลาปาต้าประธานบาซ่าเนี่ยอึ้งกับค่าตัวของแรดฟอร์ดที่ทางแมนยูเนี่ยตั้งเอาไว้สุดถูกนะครับ แหล่งข่าวเนี่ยก็บอกกับสื่ออังกฤษครับบอกว่า ในช่วงเวลาพีคที่สุดของมาคัสแรดฟอร์ดเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในยุโรป บาร์เซโลนาได้ข้อเสนอที่คุ้มค่าจริงๆมาคัสน่าจะมีราคามากกว่า60ล้านปอนด์ในตลาดปัจจุบันสำหรับบาร์เซโลนาจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนในการยืมตัวแรดฟอร์ดครั้งนี้แล้วก็มีเงื่อนไขในการซื้อแบบไม่บังคับที่ราคา26ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ โอ้26ล้านปอนด์ก็ถือว่าโอ้น่าสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นราคาสุดถูกนะ ถ้าหากว่าซื้อขาดแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยมั่นใจหรือเปล่าว่าในสุดท้ายแล้วหลังจบฤดูกาลมาคัสแรดฟอร์ดจะเป็นนักเตะที่สามารถตอบโจทย์เขาได้นะแต่ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังสร้างความมั่นอกมั่นใจในทีมของฮันซิฟริกอย่างต่อเนื่องนะก็ต้องให้กำลังใจนะครับขอให้ระเบิดประตูเป็นกอบเป็นกำสร้างสรรค์ผลงานในระยะยาวให้ได้นะครับสามารถยืนถ้ายืนระยะได้เนี่ย คิดเลยครับว่าสุดท้ายแล้วบาร์ซ่าก็คงต้องซื้อขาดเขานะครับ เขาเรียกว่าอะไร สร้างความเชื่อมั่นให้กับฮันซิฟริกก่อนนะครับตอนนี้รอดูเอาใจช่วยนะครับ ดูกันต่อเลยนะครับฉะนั้นของฟรอยมั่นใจว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยอยู่บาเยิร์นเนี่ยจนครบสัญญานะครับคริสตอฟฟอยนะครับผอ.กีฬาของบาเยิร์นเนาะก็มั่นใจว่าแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวเก่งของพวกเขาจะอยู่ค้าแข้งกับสโมสรบาเยิร์นไปจนครบสัญญาในปี 2027 เป็นอย่างน้อย กัปตันทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนนะครับเพิ่งสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ยิงครบ100ประตูให้กับสโมสร1เนี่ย เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์จากการลงเล่น104เกมเท่านั้นแซงหน้าโรนัลโดแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ที่ถือสถิติร่วมกันก่อนหน้านี้ที่105เกมแถมยังเป็นคนแรกที่กดถึง11ลูกจาก6เกมแรกในบุนเดสลีกาเยอรมันอีกด้วยสำหรับแฮร์รี่เคนฟอร์มบ้าระห่ำมาก ที่ผ่านมาครับสื่ออังกฤษพยายามที่จะเสนอข่าวว่าแฮร์รี่เคนจะย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งเพื่อไล่ล่าสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของอลันเชอเรอร์ปัจจุบันเขาทำไปแล้ว213ลูกนะครับตามหลังสถิติ260ลูกของอลันเชอเรอร์เนี่ยอยู่47ลูกนะครับ อย่างไรก็ตามครับจากนั้นของฟรอยมั่นใจว่าแฮร์รี่เคนจะอยู่กับเสือใต้ไบเยิร์นจนครบสัญญาพร้อมหวังว่าจะอยู่กับทีมต่อไปจากนั้นอีกด้วยนะครับขออยู่แบบตราบนานเท่านาน จากนั้นของคริสโตฟฟอยนะครับกล่าวกับสกายเยอรมันบอกว่า ทั้งเราและแฮร์รี่เคนต่างก็มองภาพว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปจนกระทั่งหมดสัญญาปัจจุบัน แฮร์รี่รู้สึกสบายใจกับชีวิตที่มิวนิกนั่นก็คือเหตุผลที่เราหวังว่าเขาจะอยู่ที่มิวนิกต่อไปอีก 2-3 ปีนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผอ.กีฬาอย่างฟรอยนะได้ออกแสดงความมั่นใจ ว่าแฮร์รี่เคนจะอยู่ครบสัญญากับเสือใต้บาเยิร์นในระยะยาวนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างที่หวังหรือไม่นะครับเนาะ ม้าลายแล้วก็เอซีมิลานครับรอตลาดเปิดจะทาบทามจันดูครับโจชัวเซิร์กเซ่นะมีข่าวมาให้พูดถึงกันหน่อย ตุโตยูเว่ครับรายงานบอกว่ายูเวนตุสแล้วก็เอซีมิลานครับให้ความสนใจโจชัวเซิร์กเซ่ตัวรุกของแมนยูโดยรอทาบทามร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคม แข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างเซิร์กเซ่กลายเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆของอโมริมครับ หลังเสริมเกมรุกอย่างหนักเลยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งคุนย่าเอ็มบรูโมแล้วก็เซสโก ที่ผ่านมาเซิร์กเซ่ก็มีข่าวอย่างต่อเนื่องเรื่องของการย้ายออกไปนะครับจะย้ายกลับไปเล่นที่เกาโชเซเรียอีกครั้งนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลใหม่มาเจ้าตัวได้ลงเล่นเพียง82นาทีจาก4เกมได้เป็นตัวจริงนัดเดียวเกมที่ชนะเบอร์ลี่ 3-2 แถมโดนเปลี่ยนออกนาทีที่59อีกด้วยนะครับ จากรายงานล่าสุดครับของสื่อแดนรองเท้าบูทครับก็บอกว่าทั้งม้าลายยูเวนตุสแล้วก็ปีศาจแดงดำเอซีมิลานเนี่ย ต่างก็แสดงความสนใจดึงตัวเซิร์กเซ่มาร่วมทีมโดยเตรียมยื่นข้อเสนอเมื่อตลาดเปิดทำการอีกครั้งในเดือนมกราคม คาดกันว่าเซิร์กเซ่เนี่ยจะหาทางย้ายออกจากทีมเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมตกรอบคาราบาวคัพไปแล้วที่เป็นรายการที่เขามีโอกาสลงเล่นมากที่สุดนะครับแต่ทีมตกรอบไปแล้วไงนะครับ มองถึงโอกาสการย้ายทีมก็รอดูในระยะยาวนะครับ ว่าถ้าตลาดหน้าหนาวเปิดก็น่าจะมีโอกาสได้ย้ายออกอะไรอย่างนี้นะฮะ ทางด้านของเวสต์บราวน์อดีตกองหลังของแมนยูนะครับ เขาก็ได้ออกมาชี้ว่าเอ็มบรูโมเนี่ยเค้นฟอร์มเก่งได้แน่นอนในระยะยาว ล่าสุดทางเวสต์บราวน์ครับเขาก็ออกมามองว่าเอ็มบรูโมเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เจ๋งที่ดีที่สุดแต่มั่นใจว่านักเตะรายนี้จะเค้นศักยภาพที่ยอดเยี่ยมออกมาได้อย่างแน่นอน แมนยูปาดหน้าสเปอร์คว้าเอ็มบรูโมมานะครับ65ล้านปอนด์บวกกับโบนัสตามผลงานอีก6ล้านปอนด์จนถึงตอนนี้เจ้าตัวทำได้แค่ประตูเดียวจาก6เกมในพรีเมียร์ลีกแต่ทางเวสต์บราวน์ครับมั่นใจว่าเอ็มบรูโมจะโชว์ฟอร์มโชว์ผลงานได้ดีแน่นอนครับบราวน์ก็พูดผ่านMUTV เขาบอกว่า ฟังนะผมคิดว่าเราเห็นเอ็มบรูโมในตำแหน่งนี้บ่อยมากในฤดูกาลนี้และเขารู้ว่าเขาเองต้องเล่นให้ดีกว่านี้ คุณเห็นว่าเขาเล่นด้วยเท้าซ้ายกับพื้นที่กว้างแบบนั้นโดยปกติเขาจะยิงโค้งไปที่มุมล่างหรือมุมบนแต่เขาเสียสมดุลเล็กน้อยซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็น ผมคิดว่าเอ็มบรูโมยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดและเกมนี้เขาก็สร้างปัญหาให้คู่แข่งมากมายโดยไม่มีแม้แต่ประตูของตัวเองแต่ยังคงมีแอสซิสต์อยู่ แม้การจบสกอร์อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่แต่เขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนยูและเป็นสิ่งที่แมนยูต้องการอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือการพูดแบบหนักแน่นและแกนในนะครับของเวสบราวน์มั่นใจว่าเอ็มบรูโมเนี่ยจะสามารถเค้นฟอร์มเก่งได้แน่นอนนะครับกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็รอดูว่าจะได้ไม่ได้นะฮะก็ถือว่ารอดูรอติดตามได้เลยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ หาประตูนะครับควานหาประตูให้มันระเบิดระเบ้อนะครับ รอดูได้เลยนะอ่ะก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับข่าวสารเพียบเลยนะฮะ